คุณช่วยฉันด้วยคุณ
เฮ้ย
คุณ
เข้ามา
คุณช่วยฉันด้วย
เฮ้ย ฉันบอกให้อยู่เงียบๆไง เฮ้ยไปเว้ย เฮ้ยกูปวดฉี่ว่ะ ขอไปฉี่แป๊บนึงนะ ปวดอะไรตอนนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีนะเว้ยเฮ้ย โถ่เว้ยตามไปดิ
สวัสดีครับคุณไอซ์ รอนานไหมครับ
ไม่ครับ
นี่คุณไอซ์จะไปไหนครับเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนจะโดนทำร้ายผ่านไปทางนู้นนะครับ
ไหนครับ
นู่นนี่ครับเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนี่ครับ เอองั้นเดี๋ยวผมขอออกไปดูหน่อยนะครับ
เอ่อผมว่าอย่าเสียเวลาเลยคุณไอซ์ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเพิ่งเดินเข้ามาสักครู่นี้เองอะ น่าจะเป็นพวกวัยรุ่นที่ทำคอนเทนต์แผลงๆนะครับ ยังไงอย่าสนใจเลยครับเชิญนั่งดีกว่า
ครับ
ขอบคุณนะครับคุณไอซ์ที่ไว้ใจให้บริษัทผมเนี่ยร่วมงานกับบริษัทคุณไอซ์
ยินดีครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
เชิญตามสบายครับ
นี่คุณ คุณจะตีผมทำไมเนี่ย แล้วทำไม คุณถึงอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมยังเห็นคุณอยู่หน้าร้านอยู่เลยไม่ใช่หรอทำไมมาอยู่นี่ได้อะ
เออ คือฉันแอบเข้ามาหลังร้านอะช่วยฉันด้วยนะคุณขอร้องช่วยฉันด้วยนะ ช่วยฉันด้วยนะ
เฮ้ยคุณคุณ เออคุณมดครับ พอดีว่าผมกลับเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ มีธุระด่วนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะนัดเจอคุณมดวันหลังนะครับครับขอโทษด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่ ไม่ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา ออกไปออกไป
เฮ้ยคุณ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 ใจเย็นๆก่อนคุณ ผมไม่ได้ทำอะไรคุณ ผมช่วยคุณมาจากร้านอาหารน่ะแล้วคุณเป็นใครเนี่ย หนีใครมาทำไมอยู่สภาพแบบนี้เนี่ย
เออ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะแม้แต่ชื่อตัวเองก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำ
จริงเหรอ
ค่ะ
งั้นให้ผมพาคุณไปแจ้งตำรวจไหม
ไม่เอาค่ะไม่เอา เออ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะ ฉันรู้ว่าฉันแค่ต้องการที่พัก คุณคะ คุณช่วยฉันได้หรือเปล่า
ถ้าคุณจำอะไรไม่ได้แล้วคุณจะไปไหนอ่ะ งั้น คุณอยู่ที่นี่ไปก่อนนะ ถ้าคุณจำอะไรได้ก็บอกผมนะ ผมไม่ใช่คนเลวไม่ต้องกลัวหรือเกรงใจ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
งั้นคุณนอนพักที่นี่ก่อนนะ ถ้าคุณนึกอะไรได้และจำอะไรได้ ค่อยว่ากัน ผมไปก่อนนะ
สวัสดีครับคุณไอซ์
สวัสดีครับคุณมด คุณมดมีอะไรหรือเปล่าครับมาหาผมถึงที่บ้านเลย
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับเผอิญเมื่อเช้าเนี่ยผมไปหาคุณไอซ์ที่บริษัทมาแต่เขาบอกคุณไอซ์ไม่เข้าบริษัทผมก็เลยแวะมาที่บ้านนึกว่าคุณไอซ์ไม่สบายครับ
อ๋อ เปล่านะครับผมสบายดีครับเพิ่นว่าวันนี้ผมแค่ไม่อยากเข้าบริษัทเฉยๆครับ
ครับผม อ่านี่ คุณไอซ์อยู่บ้านคนเดียวเหรอครับ
เออ ใช่ครับผมอยู่คนเดียวครับ
โอ้โหคุณไอซ์ออกจะรูปหล่อขนาดนี้เนี่ยน่าจะหาแฟนสักคนนะครับอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เหงาแย่เลย <laughs> เออขอโทษนะครับงั้นผมจะรบกวนขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ
เออ เชิญครับ
ขอบคุณครับ
พอดีห้องน้ำห้องนี้มันเสียนะครับ เดี๋ยวคุณมดเชิญทางนู้นดีกว่าไหมครับ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณมดมากเลยนะครับ ที่เป็นห่วงและก็ใส่ใจมาเยี่ยมผมถึงที่บ้านเลย
ไม่เป็นไรครับ ถ้ายังไงผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ครับ โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับนาย เจอนางนั่นตามที่นายสงสัยว่าไอ้หมอนั่นจะให้การช่วยเหลือไหมครับ
ไม่เจอไง เป็นพวกแกแท้ๆเลย แค่ผู้หญิงคนเดียวอะปล่อยให้หนีไปได้ ไม่มีน้ำยาเลย ไป ออกรถ
ครับนาย
นาย นายมาอยู่นั่นนาย
นางตัวดี แกคิดว่าจิตฉันพ้นเหรอ ไปจับมันมา
ครับนาย อืมจะหนีไปไหน
ไปฉันนะ ไป
อยู่เฉย ไป ไป
ไงมีตัวดี แกคิดว่าจิตฉันพ้นเหรอ ฮะ วันเนี้ย แกต้องโดนส่งออกไปพร้อมเพื่อนของแก <laughs> ไป
แกนี่มันเลวจริงๆ ทำแบบนี้กับเพื่อนมนุษย์ได้ไงวะ
แล้วทำไมจะทำไม่ได้วะ ฮะ ไอ้พวกคนจนต่ำต้อยอย่างพวกแกเนี่ย มันจะมีค่ามีราคาอะไร ฉันส่งไปทำงานเนี่ยก็ได้อยู่แล้ว อย่างน้อย มันก็ทำเงินให้ฉันได้เว้ย <laughs>
คนอย่างแก เวรกรรมจะตามทัน
เหรอเวรกรรมเหรอ ไหนว่าเวรกรรมอ่ะไหนอยู่ไหนมาดิ ฉันกลัวจริงๆเลยเว้ยเวรกรรมอ่ะ <laughs>
แกไม่ต้องท้าหรอก เวรกรรมอ่ะมันตามทันแล้วแหละ
เฮ้ย ตำรวจมาได้ไงวะ
พวกลูกน้องแก โดนจับหมดแล้วแหละ
ไอ้ ทำไมแกถึงตามฉันไปช่วยถึงนี่วะ หรือว่า สิ่งที่ฉันคิดมันจะจริง นางนี่อยู่กับแกแต่แรกใช่ไหม
ใช่ เธออยู่ในห้องน้ำบ้านฉันห้องแรกที่แกจะเปิดเข้าไป
อย่าเข้ามานะ
นี่ เธอใจเย็นๆก่อน เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย ทำไมต้องหลบหน้าคุณมดด้วย นี่ เธอต้องไว้ใจฉันนะ ถ้าเธอไม่บอกอะไรฉัน ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้
หมอนั่นเป็นพวกค้าประเวณีทำธุรกิจหลายอย่างบังหน้า และหนึ่งในนั้นก็คือสถานบันเทิง ฉันทำงานพาร์ทไทม์ที่บาร์ของมัน มันบังคับให้ฉันทำงานอย่างว่า แต่ว่าฉันขัดขืนแล้วก็จะหนี มันจะจับตัวฉันไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้าน คุณคะ คุณจะส่งฉันให้มันหรือเปล่า ฉันขอร้องเลยนะคะ คุณอย่าทำแบบนั้นเลย ฉันขอร้อง นะคุณ ฉันขอร้อง
ฉันต้องให้เธอออกไปเจอกับผู้ชายคนนั้น
คุณว่าไงนะ คุณเป็นพวกของมันเหรอ
เปล่า เธอเก็บมือถือเครื่องนี้ไว้ มันมีเครื่องติดตามตัวอยู่ เออ คือฉันทำธุรกิจหลายอย่างนะอาจจะมีขัดแข้งขัดขาใครบ้าง เลยต้องติดเอาไว้เผื่อมีคนทำร้าย จะได้มีคนไปช่วยทัน
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง
เธอแอบหลบออกไปข้างนอก ทำเหมือนว่าจะหนีมัน แล้วก็ปล่อยให้มันจับได้ แล้วก็พาตัวเธอไปที่รังของมัน ส่วนฉัน จะพาตำรวจไปทลายรังของมันเอง แล้วเธอก็จะเป็นอิสระตลอดชีวิต เชื่อฉันนะ
ออกไปได้แล้ว ตำรวจรออยู่ข้างนอก ทุกคนปลอดภัยแล้วนะคะ
ขอบใจนะ
เฮ้ย ฝากไว้ก่อนมึง
ขอบคุณคุณไอซ์นะคะ ที่ช่วยพวกเราเอาไว้ พวกเราเนี่ยติดหนี้บุญคุณคุณไอซ์ขอบคุณจริงๆนะคะ
มันเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีอย่างผมอยู่แล้วครับ คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอก ครับแล้วนี่คุณจะเอาไงต่อครับ
เอ่อเสร็จจากให้ปากคำที่โรงพัก ฉันก็คงต้องกลับหอค่ะ แล้วก็หางานพาร์ทไทม์ใหม่ทำด้วย คือฉันต้องส่งตัวเองเรียนนะคะ ปีนี้ก็ปีสุดท้ายแล้วด้วย
งั้นเหรอครับ
งั้นฉันกลับก่อนนะคะ
เอ่อคุณครับ คือ ผมขอเบอร์ติดต่อคุณไว้ได้ไหมครับ
เอออะไรนะคะ
คือว่า ผมพูดว่าขอเบอร์ติดต่อคุณหน่อยได้ไหมครับ คือเผื่อคุณเรียนจบแล้วบริษัทของผมต้องการพนักงานนะครับ ผมจะได้ส่งเขาให้คุณมาสมัครไงครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เออ
ไม่ได้หรอครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์คุณอยู่ที่ฉันนะคะ
อ่ะ
นี่ค่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยว ผมติดต่อคุณไปเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงาน คุณจะว่าอะไรไหมครับ
ยินดีค่ะ ยังไงฉันก็จะรอนะคะ